ากคุยกับเขาให้เขาขาดเราไม่ได้พาไปสิบแปดบวก เวลาพาไปสิบแปดบวกเนี่ย เวลาทักไปเนี่ย จะไม่ทักไปคิดถึงจังอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เราจะไม่พูดกันแบบนั้นแต่เราจะพูดว่า คิดถึงจัง ไม่ได้คิดถึงพี่นะ คิดถึงคืนนั้นน่ะ หรือไม่ถ้าคืนนั้นเขาตีก้นเราสมมติคืนนั้นเขาตีก้นเราเราจะบอกเขาว่า ส่งข้อความไปถามจริงทำไมคืนนั้นน่ะ ต้องตีก้นด้วยอ่ะ <laughs> ถามจริงทำไมคืนนั้นน่ะต้องตีน้องด้วยอ่ะน้องผิดอะไรอ่ะทำไมพี่ต้องตีน้องอ่ะนะคะแต่ไม่ถึงขนาดแบบ ขนาดแบบเปิดวิดีโอคอลไม่ถึงขนาดนั้นนะคะไม่แนะนำให้วิดีโอคอลไม่แนะนำให้แบบว่า sex phone กันเกินเลยเถิดเพราะว่ายุคนี้รักเร็วเลิกเร็วแล้วเวลารักเร็วเลิกเร็วถ้าเราไม่มีสติเนี่ยนะคะเล่นกับเขาจนเกินเลยเกินเบอร์บางทีเขาเอาคลิปเราไปประจานอย่างเงี้ยบางทีเขาเอาคลิปเราไปเผยแพร่ระวังเขาเรียกว่าระวังตัวเองจะเสียใจภายหลังเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ตามสนุกได้แต่ต้องมีสติสนุกกับสติต้องควบคู่กันสนุกแค่เล่นพี่คะคิดถึงจังเลยคิดถึงคืนนั้นนะคะแต่ไม่ได้แบบส่งอะไรไปเลยเถิดจนผู้ชายเอามา แบล็กเมย์เราได้ สนุกสติแล้วหนูจะมีชีวิตที่ดีค่ะ